ถึงกริลเดวาลแล้ว ถึงกริลเดวาล
ไปฉี่สถานนี้ค่ะ
ยูนิคอร์นอีกแล้ว
ถ่ายรูปไปอีกแล้วถ่ายรูปอีกแล้วก็หนูน่ารักอ่ะ มันทำได้
Very very big.
มีเก้าอี้นั่งด้วยนะ สูงเลย เดี๋ยวเราไปนั่งข้าง
มีนา เย่เย่เย่ซีกระโดดเย่เย่เย่ อ้าว ถ่ายมาม้าก็แล้วกัน มีนานอนแอร์ทำตาเหลือก ทำไมอ่ะ
The fascination with and respect for the Wall of Walls.
ข้าวไหมมาอย่าง
วิดีโอค่ะ
สองคนไหมครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สองสาม รอเคเบิลนิดนึงนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอเค น่าไปนั่งกับป๋านั่งนี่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  นั่งหันมา
มันมันต่างกันต้อง
อืม ค่ะ
เขาถ่ายมีนาแป๊บนึง
ตรงนี้เหรอ
อ่าน้องนาหลีกหน่อยให้อีบิวหน่อย เออทำ
À la station du glacier de l'Eiger. C'est ici que vous avez votre correspondance avec la Jungfraubahn. Elle vous emmènera directement au Jungfraujoch, top of Europe. La station du glacier de l'Eiger est également le point de départ pour les
ขาวจั๊วเลยข้างหลัง เป็นอุโมงค์ผ่านภูเขาไปขึ้นภูเขาจุงเฟา โอ้ยมันมืดอะ
ถ่ายแค่เงาอ่ะตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่ได้ไม่สวยเท่าไหร่ โอ้โหจ้าขนาดนี้ มีเวลาห้านาทีในการถ่ายรูป แต่น่าจะย้อนแสงหรือเปล่าตรงเนี้ย ย้อนมาก ไม่ไหวกลับดีกว่า
นี่ค่ะ
รอต่อคิวอาหาร
กินเลยหิวแล้วจ้ะ
อันเนี้ย
เธอ เธอ
กดอันนี้มันจะเปลี่ยน กดครึ่งนึงปุ๊บมันจะเปลี่ยนกันได้
หมาม้าหมื่นหัว
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไว้ อันนี้เป็นระบายสี อันนี้เป็นสี แต่ว่าถ้าอันนี้กดลงจะเป็นปากกานะ
โอ้ออกมานิดนึงแล้ว เห็นไหมเนี่ยในกล้องอะออกมานิดเดียวจริงๆอืม เห็นนิดนึงอ่ะนั่นน่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
<laughs> ทำไมเดินไม่ได้
เหนื่อยแล้ว
<laughs> อะไรแค่นี้เองเหนื่อยแล้ว
นิดเดียวนี่จะทางลาดอะนี่มันเดินขึ้นเนินน้องนาหันไปดูสิว่าเราเดินขึ้นเนินมา แต่ข้างหน้าจะเดินลงเนินมันจะสบายขึ้น อุ้ยตรง
ดอกเอเดลไวส์นะคะ ดอกประจำชาติสวิตเซอร์แลนด์ เป็นดอกไม้ที่ขึ้นได้เฉพาะเทือกเขาแอลป์เท่านั้นนะคะ
ไปไม่ออกมาเลยเข้าไปแล้วไม่ออกมาเลย นกบินนกบินนกบิน
ค่อยๆทำทีละอย่าง มีคนกระโดดขึ้นมาบนนั้น น่ะบนหัวแดง
นกรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
กลับละกลับละ
ใช่รถไฟที่มา
กลับลงไปอีกแล้ว
เออเดี๋ยวดูกระเช้าจะวิ่งไหมอ่ารถไฟนี้ลงแล้ว
ในกระเช้าไม่เห็น
กระเช้าเสีย เรือขยับเรือขยับ
รักแหละ รักแหละดูออก
<laughs> ทำตาแบบ ไม่ไหวแล้ว
ถ่ายอีกนานไหมเนี่ย เหนื่อยไหมพี่โดมแบบมันความกดอากาศ
อ๋อเหนื่อยเหนื่อยขึ้น
เดินนิดเดียวก็
ใช่เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยขึ้น บอกมีนาไม่ต้องวิ่ง
เออ
เหนื่อย
แรงเยอะนะ
เออ
อาจจะแบบว่าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ว้าว
จอ
แล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล
มีคนตายสามร้อยคนในการสร้างทางอุโมงค์นี้แต่อันนี้เป็นอุโมงค์ที่เก่าแก่มากสร้างตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเองเก่าแก่จริงๆดูสิ นี่คือเป็นชื่อของคนที่ขุดเจาะและอาจจะตายไปแล้วอ๋อต้องตายไปแล้วอยู่แล้วเพราะว่านานมากแล้ว
อันนี้ถึงถึงบ้านแล้วนะคะ มีบ้านแล้ว นี่ไงมีบ้าน มีบ้าน เห็นไหมมีบ้านแล้ว
ไปปราสาทน้ำแข็งกันได้แล้วทุกคน มันจะหนาวมาก เรากำลังเข้าสู่เมืองเอ่อน้ำแข็งเราทำน้ำแข็งไปทำน้ำแข็ง เราได้เจอน้ำแข็งจริงๆแล้วข้างล่าง ค่อยๆเดินนะมันลื่นมากๆทุกท่าน
หนึ่งสองสาม
สไลด์ไปเลย
มาเร็ว
ได้ไปแล้วไปแล้ว
ๆมาคอยดูว่าทางนี้กับทางนี้ว่ามีอะไรฝังอยู่
สามคนได้ได้
อยู่ในถ้ำน้ำแข็งลื่นมากพื้นเป็นโนเป็นโนเป็นโนอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่เป็นโนเป็นโนเออไปเหรอหรือว่าเข้าข้างหลัง
อย่างนี้สวยอ่าได้ละอ่า
อ๋อ
เดี๋ยวแอมไปโผล่ไปแอบโผล่ เรื่อง action อ้าวระวังหล่นระวังหล่น
อ่าเสร็จละ
อ๋อไม่มี Top of Europe อยู่ตรงนี้
ใช่มีท้องกิโล
ขึ้นยังขึ้นยัง
คือแล้ว
คือละมันลงข้างหลัง
<laughs> มามาช่วยหน่อย
มันลงข้างหลังเออนี่สวย
สีฟ้าฟ้า
เหมือนเราอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง
Top of Europe.
เบียร์
น้ำ
จริงด้วยเห็นแล้ว
ตุ๊กตาโดนฝัง
Welcome to Jungfrau, top of the world. Lily the Clown, official mascot of the Jungfrau Railway.
ตรง
อุ้ยใครมาเซ็นเลยเซ็น
ตรงนี้เขาบอกว่าใครหยิบได้เอาไปเลย เขาบอกคนไหนหยิบได้เอาไปเลย
อะไรอ่ะ นี่
เสียงไม่ไม่สัมพันธ์
หยิบได้เอาไปเลยหยิบไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เขาหลอก
เขาหลอกเขาเขาบอกใครหยิบได้เอาไปเลยหยิบไม่ได้นี่ ลมลมมันแรงก็ไม่ให้ออก
เขาไม่ให้ออก อดออกแล้วนี่คือหน้าตาของคนที่โดนไม่ให้ออกช่วงนี้ ก็ต้องมาถ่ายกับของปลอมก่อน นี่คือคนที่ต้องถ่ายของปลอมเพราะไม่ได้ออก
ไม่ได้ออกเหรอ
ตอนนี้ไม่ให้ออกแต่อาจจะเปิดทีหลัง หรือคนเยอะหรืออะไร เดี๋ยวเขาก็ให้ออกอีกที แต่ตอนนี้ไม่ให้ออก
ถ่ายไหมอ่ะ
ถ่าย เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ออก
บอกว่าถ่ายอยู่
อดออกหนึ่งอันเพราะว่าลมแรงเกินไป แต่ว่าเดี๋ยวเราไปสปริง จะได้เล่นหิมะละ
เป็นไกด์ที่ดีมาก
เป็นนางนางหน้ากล้อง <laughs> ดูงานหรือเปล่า
รู้งาน
น่าจะลาย
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
หรือว่าเพรสจริงเพราะว่าหนักขนาด
เพลจริง ถ้าเพลจริงดี ไหนโชว์ ไหนมองไม่เห็น สวยครับเพลจริงแน่เลย หรือเปล่า ขึ้นมาเป็นสฟิงค์แล้วนี่คือที่เรียกว่าสฟิงค์นะข้างบน มึนเดินแล้วตัวลอยๆเพราะอากาศเบาบาง
ทำไมแปลกๆนะ
อันนี้นะได้แค่เข้ามาแค่นี้เองและหิมะก็ไม่ได้
เล่นไม่ได้เสียใจ
ไม่มีหิมะให้เล่นเลยลมแรงอดเล่นทุกสิ่งอย่างเลย
จงฟาร์มแต่หนาวมากแล้วก็ปิด ปิดหลายที่ ยอด Jungfrau วันนี้เขาปิดเยอะมากเขาไม่ให้เข้า
ไหม
โอ้ยทำไมเกาะอ่ะ
เอาออกมาสิออกมาจากรั้ว เอาออกมาจากรั้ว เอาตัวออกมาจากรั้ว
เอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ
เท้ามันนิ่มๆ หมดแล้วหนู
ทำไมมันไม่กระโดดขึ้นมา
ต้องออกมาอีก
มาต้องเอามือออกมาอยากจะกินจังเลย เดี๋ยวฉันล่อมันลงมาก่อนดีกว่า
นกน้อยมาแล้ว จิกแล้วกินใหญ่เลยว้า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 ยหิวเหรอจ๊ะเธอ เธอหิวเหรอจ๊ะ กินหมดได้ยังจ๊ะแหม เอาเอากินใหญ่เลย กินใหญ่เลย <laughs> เอาอีกมันยังไม่อิ่มมันกินอีกว้าย จิกโดนมือฉันเจ็บนะจ๊ะเธอจิกเบาๆหน่อยสิจ๊ะเธออย่าจิกแรงสิจ๊ะ มาเกาะบนมือฉันก็ได้นะจ๊ะ มาเลยมาเลยมาเลย
ตามไหม
มาแล้วมาอีกตัวมาอีกตัว
มาสองตัวมาแย่งกัน อันนี้ตัวพ่อเมื่อกี้ตัวแม่
ตัวใหญ่
ตัวอ้วนเดียว
ตัวเล็ก
มันไล่แม่ไปแล้ว
ไหนอ้าปากกินดิหิมะ ไหนเปล่าเห็นเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เรามารอตรงนี้ดีกว่า
One two three
ย่า
เย็นมือแล้ว
ใช่
ว้าว ว้าว
แข็ง
โอ้ยหัวใจหมดแล้วด้วย นกนกมีนามากิน
ว้าว โอ้ ว้าว
นั่งนี่ดีกว่าท่าทางสนุกกว่า อยู่ตรงนี้เราเห็นไง
Felswand der Alpen werfen, auf die mächtige Eiger Nordwand. Wir wünschen
ดูดิเขามาสกีกันมีนา
ถ้าถ้าเรานั่งอะนะจะเป็นสกีไม่มีกระจกไม่มีกระจกปิด
เอออยากไปดูไปดูข้าง
มีสกีด้วย
เอาไว้ขึ้นมาเล่นสกี
นี่นะมานั่งนี่มามาดูนี่มันเข้ามา
เห็นมัน ตัวเล็ก
เห็นแล้วกระเช้าอันเล็กกระเช้ากับสกี
เห็นเป็นจุด
เปล่าเห็นเปล่า
กระเช้าสกีอะไร
น้อย
ออโรราตัวนั้น
ที่นี่คือ Lauterbrunnen ก็เป็นน้ำตก ไฮไลท์คือน้ำตก นี่ ตรงนี้ ไฮไลท์คือน้ำตก ของ Lauterbrunnen
แต่ว่ามันเมืองมันมันถ่ายรูปมาเมืองมันน่ารักมากเลยนะตอนหนูเห็นในรูป
อ๋อ เป็นน้ำตกที่สูงที่สุด
เนี่ยน้ำตกที่สูงตกมาจาก ธารน้ำแข็งด้านบนนะคะแต่ว่าเนี่ยมีน้ำตลอดปีสูงมากนะคะน้ำมากน้ำน้อยแล้วแต่ฤดูค่ะ ก็ท่านก็ดูเอาเนี่ยค่ะสูงมาก
โบโบชวนไปดูข้างหลังมันจะมีหมู่บ้านข้างๆน้ำตกสวยมากโบมันชวนไปดู
อ๋อเอาไป
อ่ะไปเลย let's go
ไปตามอีโบไปไป
ก็ต้องถามคนที่ผู้เชี่ยวชาญ ในการถ่ายภาพ
น่าลงนี่มากแต่อุ้มไม่ไหวแล้ว
ว่าจะสิบจะสิบสามโลแล้ว อาม่ายังสู้ไม่ไหว
สิบสี่แล้วครับสิบสี่
เยอะเหรอ
สิบสี่จุดห้าอะไรเงี้ย อ๋อ มันก็สวยอยู่นะ
อาปากกว้างๆเอามือออกเอามือออกอาปากกว้างๆ
โอ้ยน้ำไหลใส่หัว
ไหนไหนขอไหลใจหัวบ้างสิ น้องนามาน้องนามาน้องนามารีบเอาน้ำไหลใจหัวก่อน
กินน้ำ
เย้
เฮ้ยน้ำตกสวยไหมล่ะ
โอ้ยน้ำน้ำไหลโดนแขนแขน
หยดหยดหยด
โอ้ยเรียกเรียกเรียก
ไม่ใช่ฝนนะ น้ำน้ำลายเอ๊ะ มันก็สวยของมันนะ
มันสวย
มันตั้งตรงไหลแบบดิ่งลงมาไม่มีอะไรปะทะเลย
มันสวยแหละ ไม่งั้นมันจะเป็นที่ที่เขาต้องมาทำไม ก็สวยดีนะ ฟิว
มาก่อนนะโปรไฟล์โทรศัพท์
สวยแต่มันก็มีซ้ำๆแล้วไง ก็ไม่รู้จะถ่ายมาอีก
เดี๋ยวค่ะ
<laughs> อยากจะถ่ายตรงนี้ มันเกี่ยวอะไรกับน้ำตก
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวโอเคอยากถ่าย ที่นี่ก็เป็นเมืองเล็กๆนะ น้ำตกที่ Lauterbrunnen สรุปก็คือเป็นน้ำตกที่สูงอันดับสามใช่ไหม ไม่ได้สูงอันดับหนึ่งสูงอันดับสาม ใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ ใช่ใช่
โอเคจบ โอ้ไม่มีใครรู้อะไรเลยเนี่ยมาเนี่ย ใช่
ตอนนี้ไหมตอนนี้ไหม หรือจะไปนั่งกับ
หวังเหล่าจี
ไม่แพงไม่หรออันเนี้ย
น้ำอะไรกันไม่รู้ โอ้เราหางกล้วย หวังเหล่าจี แล้วถึงอะไรเนี่ยร้านอาหารจีน
เออน้องนาบอก
เอออ้าวปึ๊บ โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เลย
น้องนาเอาซุปราดข้าวไหมข้าวจะได้นิ่มๆเอาปะ
ไม่
ไม่เอาเหรอ
เหรอ
ต้องฝอยๆอย่างนี้
แค่ว่าเก็บบรรยากาศเลย
ไม่ต้องมีชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย ทำไมลูกบอลมันไม่ถึงเราพี่อุ้ม
อ้าวอุ้ยโอ้ยเกือบเข้าเนี่ย เกือบเข้าเนี่ย
ทีมเราชนะ
ยัง
ยังไม่เข้ายัง
ไม่เข้าเลยน้องนา
เอาน้องหน้าเปลี่ยนแล้วนะเป็น เป็นชนะแล้วนะ
น้องนาเอา
ว้ายเกือบเข้าเนี่ย
ไหว
ว้า ว้าย กลับไปอีกแล้วกลับไปอีกแล้ว
อันมาเตะ
ว้าย
กันตัวเอง